ปี ย่อมแก่ตายไปอย่างไร้สาระ จึงตัดสินใจออกบวช เมื่อปีพุทธศักราช 2462 อายุ 31 ปี ที่วัดโพสี บ้านบ่อชะแนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูวุฒิศักดิ์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระบุญจันทร์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังกัดมหานิกาย เมื่ออุปสมบทแล้ว พระขาวอยู่จำพรรษา และได้ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดแห่งนั้น นานถึง6 พรรษาหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านบวชเพราะเบื่อหน่ายในโลกนี้ อยากหนีให้พ้นทุกข์ในสงสาร ฉะนั้นเมื่อบวชเข้าไปแล้ว ท่านจึงเคร่งครัดปฏิบัติธรรม เป็นภิกษุที่เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติ ท่านนำหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมาประพฤติปฏิบัติจนบังเกิดความซาบซึ้งถึงธรรมโดยลำดับ ความก้าวหน้าในธรรมนับวันก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แต่ถึงกระนั้น ท่านก็มิได้หยุดนิ่ง เที่ยวแสวงหาครูบาอาจารย์ผู้ชาญฉลาดในทางปฏิบัติ ให้แนะนำสั่งสอน โดยหวังจักถึงพระนิพพานในชาตินี้หลวงปู่ขาวอนาลโยบำเพ็ญสมณธรรมอย่างขมักเขม้น จนเป็นที่เขม่นของพระที่ไม่สนใจธรรม เป็นที่รำคาญของฆราวาสผู้ไม่รู้จักศาสนาอย่างแท้จริง ท่านได้ถูกค่อนขอด ถูกกระแนะกระแหน ถูกเหน็บแนมให้เลิกล้มความคิดในการปฏิบัติธรรมเป็นประจำ แต่หลวงปู่ขาวอนาลโย ไม่พยายามที่จะโต้แย้ง ได้แต่คิดสู้อยู่ในใจว่า คนเหล่านี้ และพระอาจารย์เหล่านี้ มิได้เป็นเจ้าของศาสนา มิได้เป็นเจ้าของมรรคผล นิพพาน และมิได้เป็นผู้มีอำนาจ ทำให้ผู้อื่นเป็นบ้าเป็นบอ เราเชื่อพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว กับพระธรรม และพระสงฆ์สาวกอรหันต์เท่านั้น ว่าเป็นผู้ประเสริฐในโลกทั้งสาม ท่านพูดหว่านล้อมกรรมฐานด้วยอุบายต่างๆ การกระทำเช่นนี้ มิใช่ผู้วิเศษวิโสอะไรเลย เพียงมองดูกิริยาท่าทางที่แสดงออก ก็พอทราบได้ว่า เป็นนักปราชญ์ หรือเป็นคนพาลมีสันดานเป็นอย่างไรบ้าง ฉะนั้น คำกีดกันหวงห้ามใดๆที่แสดงออก จึงไม่เป็นสิ่งที่เราจะนำมาวินิจฉัยให้เสียเวลา เราจะต้องออกปฏิบัติกรรมฐานโดยถ่ายเดียวในไม่ช้านี้ และจะค้นหาของจริง ตามหลักธรรมที่ประทานไว้ จนสุดกำลังความสามารถขาดดิ้นสิ้นซาก กรรมฐาน คือตัวเราเอง ตายก็ยอม ขอถวายชีวิตไว้ กับพระธรรมดวงเลิศ